ครับอาจารย์สมครับผม
ครับผม
สบายดีสบายด
ครับ
ี
โอ้ห่วย
โอ้เป็นยังไงครับ คือตามหายากแท้
ป้าพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> โอ้ย
ไปตามมาหลายเดือนแล้วได้ยินข่าว
เออ ได้ยินข่าวว่าสึก
เออแต่
ก็เลยตามทันทีเลย
หาตัวบ่พอ
หาตัวบ่พอ
อืม
ห่วย
ไปทั้งพุ่นว่าอยู่ทั้งพี่
ซึกแล้วไป
ไป
เออ
ไปบ่ละบ่ล่าเลยเนาะ
เออไปบ่บอกเลย
กันนะ กันซิกแล้วก็ไปตัวทิพย์ตัวเดียนตัว
ได้ยินข่าวว่า
ไปพุ่นแน่มาพี่แน่น่ะ
ออกพรรษาสิสึกวานเว้าเล่นแม่
นะ
แม่นอีหลี
อื
เอาครับ
ม
วัดสิกกะสี
โอ
เออ้
ธรรมดาละ
ครับผม
นะ
ถึงวางถึงข้าวเนาะ
แต่ว่า คืออัน
บุญบวช
มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่น
แต่ว่าการที่บ่เปลี่ยนแปลงก็คือให้เลขแม่น
แม่น
แม่นคือเก่า
สี่งวดติดพี่น้อง
ครับผม
สี่งวดติด
เออ ตั้งแต่สึกออกมานี่4 งวดติดเลย
แม่น
บ่ทันได้พลาดจักเที่ย
บ่ทันได้พลาดจักเที่ย
โอ้
ปาดโถ่
ย อ่า
เสีย
สองตัวสามตัวบ่มีพลาดจักเที่ย
โอ้บาทนี่เห็นตัวจริงครับอีซี่ครับ
<laughs> แล้วแต่
อดีต
อ่า
นั่น
ปู่ลึกลับ
ปู่ลึกลับ
ครับผม
สำหรับทางช่องปู่
อืม
507
ครับผม
พี่น้องคือจะจำได้
ครับผมแต่ก่อนบ่เคยเห็นหน้า
บ่เคยเห็นหน้า
บาทนี้เห็นหน้าจ้าๆแล้วบาทนี้
<laughs> บ่ได้แฮบ่แม่นปู่
บ่ครับผม
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่พี่น้อง
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ยังหนุ่มอยู่เด้อยังหนุ่มอยู่
<laughs>
<laughs> ยังหนุ่มอยู่เด้อ
ครับผม
โอ้
ยังหนุ่มยังหนุ่มยังหนุ่ม
เป็นจังไดก็งวดที่แล้วฝันจังไดคือ
พี่น้อง
งวด
เข้าคักแค่ว่า3ตัวว่าซั่นน่ะ
โอ้ยฝัน
อืม
พอดีฝันนั่นอยู่เฮียนนั่นน่ะ
อืม
ฝันแล้ว ผู้หญิงกันวะ
อืม
ผู้หญิงสองคน
ครับ
ผู้หญิงสองคน ไปแล้ว เป็นคือ จังไดล่ะ เฮ็ดขึ้นหน้าขาวๆขึ้นหน้าผีนี่ไหม
โอ้
โอ้คือยังใน
หน้าขาวออกลอกแม้แต่
หนังในหยังกันเตี้ย
เออ
ว่าใส่สุดแบบนี้ล่ะใส่
ฮะ
ใส่ชุดไทย
สุดใช่แบบนี้ล่ะแม่น
ชุดไทย
โอ้คนนำไปฮอดพุ่นติ
เฮียนแม่
โอ
ป้้าตัวผูกพันกันบ่เหรอ
อืม
จากว่า
ได้ถามบ่ว่าเพิ่นมาแต่ไส
บ่ได้ถาม
บ่ต้องไปหาเฮียนเลย
บ่ได้ถามเลย
อืม เอา FC ครับ
อันสี่งวดติดนี่ก็คือผู้นี้บอกไปบอกส่วนมากนี่
แม่น
ทั้งสองตัวทั้งสามตัวพี่น้อง
ผู้หญิงนี่ ผู้หญิงนี่ล่ะ
อืม
ครับอื ม โอ้
อันนี้ยายอยู่เฮียนกัน เพิ่นก็ว่าผู้หญิงมา หาฮอดเฮียนว่าซั่นว่าให้ว่าซั่น
โอ้
เราก็ศูนย์ว่าซั่น
โอ้
โอ้
เอ้าจังไดก็เพราะว่าคัน ก็ฝันนี่ผู้หญิงเนี่ยมันสิเป็นบ่หากับหกกันบ่
โอ
โอ้น้ำที่เคยตีเคยแปล
้
บ้านนี่ไปสองคนบ้านนี่ผัดยายอยู่เฮียนผู้หนึงบัดเราก็ศูนย์น่ะนะ
โอ้
ไว้บ้าจังไดก็630ก็คักว่า
โอ้ ที่ไปที่มา พี่น้อง
ก็ไปบอก
สามตัวแตก
คือเจ้าเบิด
เออ
อืม
ซื้อเลยสนอกไปอยากถือกันซื้อ630ตัวใดมากก็สร้าง
อืม
ผู้แม่ยาอยู่นี่เพิ่นนำฮอดบ้าน
น้ำมันเฮียนเลยสองคนแต่ว่าเราเฮ็ดหน้าขาวออกลอกแหม
เออ
ใส่คือใส่อัน ใส่แป้งขาวๆหั่นแหม้
โอ ถ้ามนโอก
เออ
นะ
โลกเลย
มันออกลอกเลย
โอ
โอ้้ คือไปหลอกคักๆตัวเด็ดติคือจังอันในหนังในละครน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ นั่นเนี่ย
อืม
เนาะเฮาเห็น
เออ
หนังเป็นเด็กน้อยก็ย้านผู้ใดจังซั่น
เออแม่นอืม
โอ้คันเพิ่นให้แม่นปานนี้ก็บ่ต้องย้านแล้ว
บ่แล้ว
เนาะ
อืมมาอีกก็ยานแล้ว
อืม
บาดนี้หัน
เออ
ก็สิมั่นใจคักงวดก่อนหัน
อืม
อา
บาดนี้ผู้ชา
ครับ
ย สามคน ยืนอยู่มาพระกระตูเลย
อืม
อืม
ว่าเอ้า ที่เจ้าก็เขามาหยังนี่ห้องนอนข่อยได้นี่
อืม
เขามาเบิ้งแล้วว่า ผู้ชายหุ่นใหญ่ๆเด้
อืม
ครับผม
ยืน อยู่พระกระตูสามคน ยืนเบิ้งอยู่
อืม
อืมงวดนี้บ่
บ่งวดก่อนหัน
โอ้งวดก่อนติก็สิมั่นใจ
อา
แมน
อืม
อา
งวดนี้หัน งวดนี้หันตีเอาก็ได้เด้อ
อืม
ตีเอาก็ได้
งวด
ฝันแล้วบ่
แมน
ฝันว่าจังไหนบาดนี้เอ้า มาเข้างวดนี้แหละครับ FC ครับ
มีฝั
อา
นขึ้นนั่นฝัน มีพระ องค์หนึ่ง
โอ้
อืม
เนียนหามพระไหม
เน้นหามพระ
เออ
อืม
เน้นสองคนบ่คือผู้เดียว
เนียนสองคน
อ๋อ
หามคนละข้างนะพระ
พระ
อยู่กลางคือจัง
โอ้พระนางเสลียงนั่นบ่
นั่งอันนั้นเฮานี่แม่นั่งอัน
หือ
คือนั่ง
หามใจ
ธรรมะเฮานี่แม่
อ๋อ
โอ้นางธรรมะละเนียนหาม
เออเนียนหามนะ
โอ
อืม้ เน้นหาม
อืม
พระนางธรรมาสน์เน้นหามไป
เออ
อืม
อืม
บัดเมื่อคืนนี่บัด
อืม
ฝันว่าขึ้นไปศาลา
ครับผม
ขึ้นไปศาลาบาดนี้หัน พอดีขึ้นไปศาลาก็เลยไปกวาดศาลาศาลามันเป็นปล่องเนาะศาลานั่นโบราณที่มันสิยกพื้นเห็นบ่
อืม อืม
สามารถศาลาไม้เฮานะ
เออสมัยเก่าใส่ทำไม
เออสมัยเก่ามันสิใส่ทำไมเด้
อืม
มันสิเป็นแป้นวะ
อืม
แป้นแล้วมันสิเป็นปล่อง
อืม
ครับผม
กวาดไปกวาดไป ผัดแนมลงสิเนาะ
อา
ผัดพระพุทธรูปอยู่ทางใต้พุ่น
เนี่ย
โอ้
พระพุทธรูปทางใต้ก็เลยว่าห่วย สิย่างขวมพระพุทธรูปตัวละก็เลยย่างอ้อมมาติดฝามาหานะ
อืม อืม
บาดนี้มีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ครับ
นั่งอยู่ อันนั้น ติดเก้าว่าท่าน
เออ
หือ
เอาติดเก้าเด้อว่าท่านเอา
เออ
สิย่างแอบฝาหานะเพิ่นว่าให้ติดเก้าว่าท่านผู้เฒ่า
เออ โอ้ ผู้เฒ่าว่าให้ติดเก้า
เออ
<laughs>
เพิ่นบ่ได้ว่าให้ติดย่างติดฝาเด้เพิ่นว่าให้ติดเก้าเด้อเพิ่นว่า
เออ
เออ
แบบว่ามันสิเป็น ช่องตารางกันบ่
เป็นปวงใหญ่ๆ
ครับผม
เออเป็นปวงก็เลยเหลียวลงไปเลยเห็นพระพุทธรูปอยู่หันก็เลยย่างแอบฝาไป
บ่ อืม อืม
ก็บ่เลยบ่อยากขวมหัวเพิ่น
เออบ่อยากย่างขวมหัวเราหนนะ
อืม
ก็เลยย่างแอบฝาไปจังซี่นะ
อืมเออ
บัดนี้ผู้เฒ่าผู้หนึงนั่งอยู่ทั้งหน้าข้องหั่นนะทั้งเทิง
เออ
ให้ติดเก้าว่าซั่น
เออ
เอา คือวางซ่อนซะนี่
โอ้
โอ้
คือมาวางสั่นว่าติคือให้ติดเก่าว่าติ
ให้ติดเก้าแล้วว่ะ
เออ
อืม
ห่วย
แต่ว่าข้างมาแล้วเก่านี่
เก้านี่คิดว่าสิมาแล้วล่ะ
แต่คันแปลเป็นเรื่องตัวเลขแนวทางก็คือ
อืม เออ
ขอให้ติดเก้า
ขอให้ติดเก้า
บ่
ซื้อหยังก็ขอให้ติดเก้า
จันตัว เพิ่นว่าให้ติดเก้าเนาะ
เออ
เออ
อืม
โอ้ห้องมากครับเดียวเท่านั้น
เพิ่นนั่งอยู่หน้าขว้างอะนะ
อืม
ครับ
บ้านนี้
อืม
ก็ย่างเอียบฝาไปเนาะเพราะว่ามันเป็นปองเด้
อืม อืม
มันมีรูปพระพุทธรูป
ครับ
ตั้งอยู่ทางใต้หัน
เออ
ก็เลยย่างเอียบเพิ่นเลยห้องมาใส่เพิ่นว่าติดเก้าว่าซั่น
อืม เออ เออ
อืม
สิย่างเอียบฝาเพิ่นก็บ่ว่าให้ย่างแต่เอียบติดฝาดิ
เออ
เพิ่นว่าติดเก้าเพิ่นวางสิแหม
โอ้เพิ่นว่าติดเก้าอย่างเดียว โอ
มันสิ้เก้าล่างบ่เหรอ
จาก
จังแม่นอีหลีเด้
เอาพระพุทธรูปอยู่ข้างใต้ไหม
แม่น
พระพุทธรูปทางใต้ได
เออ
อ่า
เก้าเก้าอยู่ล่างหั่นแหล้ว
มันสิจักได
อืม
จากแล้ว
พระพุทธรูปนี่เป็นหยังบัดนี้
พระพุทธรูปก็เก้า
พระพุทธรูปก็เก้า
ว่า
พระพุทธรูปเก้าก็บอกติดเก้าอีก
อืม ติดเก้า
มันก็สิบ่เก้าเก้าซั่นบ่ซั่น
นี่แหละข้อยก็คิดว่าอยู่
<laughs>
ฮึก959เฮ้ยจังได
มันสิมาจังซี่บ่ติ
จัก
อืมผู้เฒ่าก็มีพระก็เห็น
ผู้เฒ่าก็มี
เออ
แต่ว่าหันเพิ่นนั่งอยู่หน้าคว้างหั่นล่ะนั่งอยู่หน้า
อืม
อืม
คว้าง แต่ว่าหันบ่เห็นพระพุทธรูปนะอยู่หน้าคว้างเหมือนเพิ่นนั่งนะเห็นแต่
อืม
ครับ
ตัวเรา
อืม
แต่ว่าแต่พระพุทธรูปเพิ่นอยู่ใต้ล่างพุ่นน่ะ
เออ
อืม
จังซี่
อืม
กุมารมา
สงสัย
อือฮึ
สงสัย
กุมารมาเอาไก่บ่
บ่แม่นแล้วบ่
เออ แม่น ถุงเงินมาเอาไก่เด้
แตะเก่าคือบ่กระตัก
เออ ถุงเงินไปมื้อนั้นถุงเงินก็ไปเอาไก่ ไปไล่เอาไก่ว่าซั่น
ตุงเงินมานำบ่เนาะ
เออ
นั่น พี่น้อง
เออแม่นอีหลีเด้
มันคือกระตักเนาะ
เออถุงเงินเพิ่นสิไปเอา
อืม
กันตัดอัน
ไก่โยนมองปูปรากฏนั่นแหละเจ้าไปไล่ไก่นั่นน่ะวะ
เออ
ถุงเงินไปไล่เอาไก่เพิ่นว่าซั่น
เออ
เออ โอ้ย
<laughs>
ปกติแล้วถ้าฝันจังซี่ปุ๊บเนาะ
นั่นละ
อ่า
เพิ่นว่าให้ติดเก้า
อ่า
น่ะ
มันสิเป็นหกบ่หัวลงมันบ่
บ่นะเพิ่นตั้งขึ้นเนาะ
อืม
อืม
ตั้งขึ้น
โอ้ยคันเก่าๆก็สิมีหกเก้าพร้อมตัวเนาะ
ก็อาจจะคือก็บ่แน่นะ
อืม
สำหรับอาจารย์สมนี่
อืม
คิดว่าตัวใด ในใจเนี่ย
ว่า คิดว่าสิซื้อ ฟังไว้เด้อ FC
อ่า
คิดว่าสิซื้อ
อืม
ตีกันว่า
อ่า
จักสิ ตีแม่นบ่แม่นเท่านั้นล่ะ
เอาบ่แน่ว่าหันยังสามตัวเนาะ
อืม อืม
593
593
โอ้ อืม 593 3ตัวได้พี่น้องเด้อ
สามตัวสองตัวได้บัดนี้ พระพุทธรูปอยู่ข้างล่าง
หวย89ท่อนแล้ว
โอ
89 ตี
้
เท่านั้นแล้ว
โอ้89บ่เป็น69แต่เป็น89 FC เลย ว่ามันสิตี69 <laughs>
ว่าเลขว่านี่ ตัวเก่าแน่นอน
ตัวเก่า
แม่น
อืม
ตัวเก่ามันตัวใดบัดนี้ ตัวเก่ามันตัวใด
ห่วยตัวเก่าก็ กวนงวดนั้นมันออกตัวไหนวะ
ตัวเก่ามันก็603มันแหละตัวเก่า กับอัน
97
นี่จะเป็น930บ่
กลับหัวนี่เต้
เนาะ
603
เออ
กับหัวนี่
063อยู่หั่น
แต่ว่าวันมันสิเป็นนั่นเรียกตัวเก่างวดนี้
สองตัวก็ ตัวใดที่มันออกสองตัวล่าง
สองตัวล่าง
ว่าหัน 79
79
79 แม่น
ครับ
นั่นแล้ว
อืม
ตัวเก่า
นั่นแหล้ว
903
อืม
กันไว้บ่
กันเราก็ได้หรอก
เนาะ
เอาตัวกันเราก็ได้
ตัวเป็นตัวกันเป็นตัวแนมเบิ่งพี่น้อง
ตัวเนี้ยเบิ่งอะนะ
อืม
90 903
อืม
กัน
ตัวแนมเบิ่งกับ79มันตัวไหน79
นั่นแล้ว
นะ เจ้านั่นนะเจ้าก็ต่อกันหั่นล่ะต่อกับ89หั่นล่ะเจ้าก็ต่อกันโลด
โอ้มาเต้
เออ
79
เออ
กันไว้ดังๆสิแล้ว
อืม
เพราะว่า ให้ติดเก่าเนาะ ติดเก่าก็จาก03มา603ก็เป็น903มันครับแต่ว่าตัวเด่นของอัน
นั่นแหละ
ผู้สมนี่593โอ้593เนาะ
593
สองตัวนี่ก็89
อืม บ่เนี่ยนี่พี่น้องเนาะ
ตัวนั้นกันไปสิล่ะ
ซุ่มนี่ตัวเก่านี่กันไว้
แม่นกันไว้
อืม
ถ้ามันมา79มา97มา9มา603มาเป็น9ติดเก่าไหมเนาะ903เนาะ
เราให้ติดเก้าไว้
เพิ่นว่าติดเก้าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าให้ติดฝาดิเพิ่นบ่ได้ว่าย่างให้ติดฝาดิเพราะว่าย่างติดฝาไปเด้
เออ อืม
ย่างแอบฝาไปนะ
อืม
เพิ่นห้องมาให้ติดเก้าระวางสิเนาะ
ครับผม
เอ้า คือบ่ว่าให้ติดฝาคือว่าให้ติดเก้าซั่นดิ
อืม
ยกรถละ
เอา
โทษ
เอายกจับตัวเนาะ
เจ้า ให้
จับตัว
เอามา
อืมมันอัน
บาดนี้ได้เต็มที่ดิ
เห็นบ่ถนัดเด้
ได้เต็มที่ได้บัน
ต้อง
ต้องให้
อืม
นะ
จับด้วยบาดนี้เปิดหน้าเลยเด้ ครับ FC ครับผม
เอาผู้ใดเพื่อมีโชคมีหมานพี่น้อง
ครับ
ถ้ามางวดนี้คืองวดที่ห้าบ่
แต่ว่า
งวดที่ห้า
ที่ห้า
พี่น้อง
กันว่างวดนี้งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
แต่ว่าบางสี่งวดทีมงานก็ติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้
ครับก็เลยบ่ได้ มีหยังแต่ว่าหลักฐานคือเพิ่นยืนยันเนาะครับเนาะ
แต่บ้านเขาเจ้า
แต่บ้านเขาเจ้ารวยกัน
พูดละทั้งบ้านพูดละยัง คัก
เพิ่นก็โทรไปหาอยู่ช่วงเลขออกก็ได้ยินข่าวว่าเลขเพิ่นถืออยู่
ครับ
แต่ว่าเวลาตอนเฮาสิมาเพิ่นก็บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่พี่น้อง
คือจังหวะบ่ตรงกัน
อ่า
ก็เลยบ่ได้เห็นกันนะครับเนาะ
ซุ่มผู้เฒ่างวดเมื่อกี้เขาเจ้าพากันฮ้องกาก
โอ้
โอ้
เขียนให้เราพากันเอาไว้ในกระเป๋าเงินบ่พากันเบิ่งบัด
โอ
อืม
บ่มาซื้อ
้ครับผมอืม
ลืมข้าวติ
ลืมข้าวหั่นแหล้ว
อืม
มันก็จะด่วนนอนต่องวดพุ่นเนาะ
อืม โอ
ครับผมอื้ม
นั่นแหละพี่น้องส่วนมากเลขอาจารย์เพิ่น
อืม
จะให้ตองวดเลย
ครับ
นั่นแหล้ว
หลังเลขออก
มันก็ลืมตัวมันด่วน
ข้ามขึ้น
อืมครับผม
อืม
เอา
อันนี้เขาเจ้าก็พานเขียนไว้เพิ่นว่านู่นว่านั่นล่ะแต่ว่าหั่นว่าจะลืมอีกเด้อบาดนี้
อื
มักส่วนหลายนี่สิมักสิลืมเด้เพราะว่าเขาต้อง
ม อืม
แม่นมันโดน
มาย้ำ มันโดน
อืม
ครับต้องมาย้ำต่องวด
เขาเจ้าบอกอยู่ว่าวันที่14 15มาจำใหม่ได้เด้อว่าซั่น
อื
โอ้ครับ
เดี๋ยววันที่ 14 15เดี๋ยวว่า
ม มัวๆเลขออกติ
ครับ มอๆใกล้เล็กดอกว่าซั่น
ครับผม
พี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เด้อเบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้เด้อ
ลองเบิ่งว่าข่อยนำหาจนบ่แห้งแล้วพี่น้องเอ
เออ้
ย
สัวสิพ่อเมื่อนี้นัดแล้วนัดอีกได้ย่านบ่พอ
เออ
เขาเจ้าปฏิว่า
เออ
โอ้ยคือเลขตัวเก่าแท้สิว่าดิ
เออ
เออ
อันนั้นกันครับพี่ซี่ครับเลขตัวเก่านี่กัน
เรียกกันเรียกกัน
ครับทั้งบนทั้งล่าง
สัตว์ทั้งนี้ออกตัวเก่านี่สมมุติ
เออ
หงายขี้เขียงเตี่ย
เออ
อืม
เห็นบ่อัน
โศกมันลำด้วยครับผม
30งวดก่อนงวดนั้นออก30งวดรุ่นมาออก03มัน
น่ะ
แม่นเออ
เนาะ ก็ย้อนตัวเก่านี่ที่คนบ่ซื้อหั่น
งวดนึงออก 0663บ่
เออ
บัดนี้งวดหลังมาออก
อืม
อัน
603
มาออก 603งวดนี้มาออก
603 อืม
603เนาะ
อันเดียว
อืมครับผม
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
มันสิเป็นซั่นดิ
FC สุขุมสุขนครับผมสำหรับ
ครับผม
อาจารย์สมเนาะ
ครับผม
ในรูปลักษณ์ใหม่
อาจารย์สมเพิ่น สึกเรียบร้อยครับผม
ครับผมเนาะขอให้เฮงปังปังครับ
ก็เลย แต่ก่อนก็เคยเอิ้นแต่ปูสม
อ่า
ปูลึกลับ
อืม
บาดนี้ก็เลยมาเป็นปูสมครับพี่ที่ครับผม
อืมเอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะใครที่เคย
ครับผม